เห็นป้าสาแย่อล่ะเห็นป้าถา i just walked away i will always want you i came in like a มันเคยยิงอะน้ำเอาข้ามไปวิ้ยใครยิงหมวกกููดว่าไอ้เหี้ยไอ้แซกไอ้เหี้ยหมวกกูไอ้เหี้ยจมน้ำเอ้าไอ้สัตว์เจ็บไงเนี่ยจมน้ำเลยหมวกอะไรพี่มึงรู้เรื่องมึงได้ออกคลิปแน่แซกเฮียจะตายไอ้เหี้ยสี่พันสองไอ้สัตว์โอ้โหแซกไอ้ต้นตีเลยจมน้ำเลย